สวัสดีครับ เรา นอนหลับนะครับ โอ้หอนอีหลี คุณแม่ผมกินข้าวนะ แต่คุณแม่แม่แบบก๋วยเตี๋ยวลืมบอกนะ ลืมนอนลืมกัน อากาศร้อนไหมคุณแม่ บอกถามหน่อย หอนจนตับสิแตก นี่มีแต่ไอร้อนมาเลยนะเนี่ย
เรื่องผมหอนแล้วมีเรื่องรองหัวได้
ฮะ
อะไรโทรมาอีกอ่ะแล้วก็
ไผโทรมาเนาะ เสรีขี่ควายด้วยเสรี
ควายนอนอยู่
โอ้โห ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ฮัลโหล เออ เขาไปว่าได้ยังไง ไปบ่ได้หรอก ไปว่าได้ยังไม่ถามเลยแต่เรื่องสถานการณ์ของผมปวดเนี่ยไม่ไปยากนี่ก็นั่งกินของเที่ยงนี่
เสรีร้อนไหม ทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
หยุด อ่านหนังสือ
หยุด ป๊าด
มันเป็น
ตะกี้ที่คุณนอนน่ะที่ผมโทรปลุกเนี่ยคือคุณอ่านหนังสือมา
ไม่ก็เขาให้หยุดไง
ไม่คุณอ่านหนังสือใช่ไหม
ไม่
โอ้ไม่ พรุ่งนี้สอบอะไร
ไม่รู้สอบอะไร
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจะสอบอะไรแต่ก็ขอให้สอบผ่านนะน้อง
ไม่รู้ครับ
เสือควายหลุดไปมอเตอร์เวย์ อะเปล่า ใช่ครับควายผมหลุดไปมอเตอร์เวย์ หอนพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ขี่กลับนี่ไม่อยากขี่กลับเลย ถ้ามันร้อนอย่างนี้นะ ยังไม่ได้ไปไหนครับ คุณพ่อเพิ่งได้กินข้าวเที่ยงบ่าย 3นี่นะครับ ทำ ข้อควายกันนะ แม่ สักพักจะพาน้องไป ตัดหญ้า ก็จะพาบัวบานไปเล่นน้ำนี่คือ คงจะสู้แดดไม่ได้นะเดี๋ยวดูก่อน ดูครับ กำลังเอาขึ้นนะ ว่า FC ร้านก๋วยเตี๋ยวมี3วันครับผม วันนี้ผมเหยาแดดเลยครับ ทำไรเสกอิลิ เล่นกับควายนะครับ ตีนก็เหม็นแต่ว่า กินแล้วเอ้ยเค็มเค็มได้เกลือแร่จากตรงเท้าเสก เกลือแร่จากเท้าเสกมันแซ่บอีหลี นี่ก็จะจอบขี่แต่ควาย
ขึ้นเลยไหม
ขี่กูนะเสก
ขึ้นหน้า
ขี่กูนะ ไปเคาะเขาควายอีก เสือหายเสือหาย โอ้ โอ้ย หนึ่ง นี่ครับ นอนอยู่นี่นะครับตื่นมาที หนึ่งหลงละ เสกเขาหยุดเขาสอบพรุ่งนี้ครับเขาก็เลย ชึบแหม มันขี่ช้างเลย ป้าโถ ใครทำใหญ่ก็บักบัวบานอีกว่าไหมเสก ฮะ ร้อนนอนไปนอนมาโอ้โหร้อนมาก
มันใจอักเสบจะกินยา
เอาเลยครับหางชี้แล้วเสก พาเองวิ่งหรือเปล่า เอาไว้นั่น
โอ้ซื้อยาให้มันบอกยาแคปซูลนะ
หมวนซะงั้น ขี่ควายสนุกซะงั้นแต่ โอ้โหเมื่อกี้ร้อนมากครับนอนลมพัดเข้าหน้าแบบ เหมือนไปซาวน่าเลยอะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าซาวน่ามันเป็นยังไงนะ ผมก็จำคำพูดเข้ามา
เออ
ว่าเหมือนไปซาวน่าเลย ไอ้พายุ ไอ้พายุเฮ้ยพายุเล่นเสกแล้ว
คุณจุกข่อยไปบ่ได้แล้วเพราะอาทิตย์กับแบกไม่แบกอะไรเขาก็เอาค่อยออกคอกแต่เช้า เช้าก็บ่ได้
มาแล้ว
มันหูใดมันก็สิไปจังไดก็มันมีคนใหญ่พาไป
กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน เฮ้ยดมโอ้ยหอมดีลีว่ะ พายุว่ะ รสชาติใช้ได้ไหนเลียหน่อยเค็มๆโอ้โห บักบัวจับดีใช่ไหมนี่ เลียแล้วเลียแล้ว เอาไว้เค็มวิตามินเกลือแร่รวมกันอยู่ตรงนี้
แล้ว
วิตามินเกลือแร่ แต่จะเน้นหนักไปทางเกลือแร่มากกว่า เห็นวันนั้นเขาขึ้นทางหัวเลยใช่ไหม ใช่ไหมเขาเหยียบเขาขึ้นเลยใช่ไหม คนที่ฝึกควายเก่งๆอะนะ
นี่เราตายก็ตาย
เอาเอียงเนาะคนน่ะจมเอียงนะ
ที่มันดาวสามตะแก้ว
ทำอะไรกันอ่ะ เองจะขึ้นทางข้างหน้าเหรอ เองก็เหยียบขึ้นไปเลย กระเด็นไปเลย เออ <laughs> จะดันเป้าแตกนะ Where is บัวตอง บัวตอง It's live กลางทุ่งนา you know บัวตอง บัวตอง in the กลางทุ่งนา แดดฮ้อนๆบัวตอง
เอ้ยมี แรงแล้ว
live in กลางทุ่งนา
อ้ายฮักเจ้าอีหลี มาลูก
ทำงานทั้งวันได้1,500
อะไรทำงานทั้งวันได้1,500ที่ไหนมีแม่
ก็ดีตัวปัน
1,500ที่ไหนมี แม่ร้องเพลงอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นแต่ควายครับ ได้มึงได้กูซิดมึงได้เสก โอ้ยเหนื่อย
เรามีศักดิ์มีสี คนนั้นก็พี่คนนี้ก็ท่าน
You know she is sleeping in the อะไร of the farm nice เออ <laughs> อุ้ยสำเนียงไทยเกินไป แมนแมนใช่แล้ว โอเค อันนี้เป็นควายเขาเรียกว่าควายแบบ ควายพัฒนานะครับ ไม่ใช่ควายเนื้อนะ ก็ประมาณนู้นแหละ เราจะพัฒนาควายไปแบบจนใหญ่จน ฟาร์มเราก็จะมีใหญ่ ใหญ่เลยนะครับ ครับใช่ครับ เดินไปเดินมาได้5,000ควายทรงเลี้ยง ควายทรงเลี้ยงของ บัวบานอ้าวไอ้นั่นสักควายละ คุณพ่อว่าทำข้อควายอยู่ตรงนู้นเสียงแง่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  จะกลับไปทันบัวไหมแม่แม่รอติดตามชมในตอนต่อไป ว่า 4-5 โมงแล้วยังถึงบ้านไหมครับ ไม่ใช่เลยครับผมไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ดูมันฮ้อน ไม่ได้ขี่รถใหญ่มาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมันฮ้อน อันนี้ก็อ้วนๆอยู่กับควายนะครับ ให้แม่ลองออกไปดูครับแดดแบบเผามากเลยอะ คนสำอางอย่างผมเนี่ยไม่ยอมเจอแดดแน่นอน มันไม่ใช่ style ของเสือนะ ทำงานตากแดด เสือต้องอยู่ในร่ม ใช้แป้งเย็นตางู แดดนึกว่าอยู่กองไฟใช่ครับ อี ลพบุรี40นี่แค่37เนี่ย38เอา2 ทุ่มขอดูบัวบาน ได้ครับ ทำงานตากแดดทุกวัน
เลือด
ได้ครับ
เลือด
อะไร อะไรเลือดอันนี้ไปดมด่าควายละ ลมปะทะไขมันละลาย อย่าเสี่ยงกับแดดประเทศไทยตอนนี้บัวพายุครับ เอาละครับเขาจับไข่หำกันแล้ว เสกว่าป้าด ไข่หำมันก็ไงกูเถอะวะ มันไงของบักบัวเด้อบอกไปกัน
คันมึนนะ
ไข่มัน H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  กินหญ้าดีมากครับ แม่ กินได้กินดี
เดี๋ยว
พ่อมาพี่ได้เสีย พ่อมาพี่เด้ พ่อไหม ตีแบบนั้นไม่มีแค่นี้พ่อ
นี่นะฮะ ไปขอพักก่อน แม่คิดถึงบัวเดี๋ยวตอนเย็นเจอบัวครับตอนนี้ไม่ไหวครับแดดประเทศไทย ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ผมไปฉีดยา กันแมลงก่อนครับผมสวัสดีครับ